สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ำวันศุกร์ รถตู้เก่าๆคันหนึ่งกำลังวิ่งฝ่าความมืดไปตามถนนเล็กๆ ที่ทอดลึกเข้าไปในอำเภอที่ห่างไกล ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้าเห็นเพียงถนนแคบๆที่สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าทึบ ในรถมีนักศึกษาห้าคนนั่งเบียดกันอยู่ด้านหลัง พวกเขากำลังออกเดินทางมาทำวิจัยเกี่ยวกับความเชื่อพื้นบ้านและตำนานไสยศาสตร์เพื่อทำโปรเจกต์ที่จะจบในปีสี่นี้ เก่งหัวหน้ากลุ่ม เฮ้ยมึง ดูถนนดิ โคตรเปลี่ยวเลย แบบนี้ละเว้ย ถึงจะได้บรรยากาศแท้ๆของเรื่องเล่าไสยศาสตร์แบบบ้านๆ พลอย ผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม พูดดีไปเถอะ พอเจอจริง อย่ามาร้องกรี๊ดคนแรกแล้วกัน เสียงหัวเราะดังขึ้นเบาๆ ตัดกับบรรยากาศอึมครึมข้างนอก นัด ขี้กลัว แต่กูนี่เริ่มไม่โอเคแล้วนะ แบบนี้มันไม่ใช่แค่บ้านนอก นี่มันหลอนชัดๆเลยว่ะ ลองฟังดีๆดิ เหมือนไม่มีบ้านคนอยู่เลย ทุกคนได้เงียบไปชั่วครู่ นั่นแหละทำให้ได้ยินเสียงลมพัดหวิว ลอดเข้ามาที่ช่องกระจกด้านข้างๆ รถตู้ได้หยุดที่หน้าหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านเงียบราวกับถูกทิ้งร้าง มีบ้านไม้เก่าเพียงแค่ไม่กี่หลังเรียงราย สุนัขจรจัดเห่าอยู่ไกลๆ ท้องฟ้ามืดครึ้มจนพระจันทร์แทบไม่ส่องแสง หญิงชราร่างเล็กๆ คนหนึ่งยืนรออยู่ริมถนน ดวงตาของเธอขุ่นมัว แต่ยังคมกริบ หญิงชรา พวกเอ็งมาจากในเมืองใช่ไหม จะมาหาเรื่องอะไรแถวนี้ เก่ง เอ่อ พวกหนูเป็นนักศึกษาครับ มาทำวิจัยเรื่องความเชื่อดั้งเดิม เลยอยากจะขอสัมภาษณ์คนในหมู่บ้านนี้ หญิงชราเพียงส่ายหัว สีหน้าไม่ค่อยพอใจนัก ที่นี่ไม่ต้อนรับคนบ้านนอกหรอก แต่ถ้าอยากจะพักก็ไปนอนบ้านข้าได้ แต่จำไว้อย่าง ห้ามเข้าไปที่วัดท้ายหมู่บ้านเด็ดขาด นัดได้บ่นพึมพำกับเพื่อน เห็นไหม กูว่าแล้ว มันต้องมีอะไรไม่ดีแน่ๆ เก่งหัวเราะ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุปะวะ พลอยหันมาจ้องตาเก่ง สีหน้าไม่เล่นด้วย เก่ง มึงก็อย่ามาเล่นอะไรกับเรื่องแบบนี้ คนแก่เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังขนาดนั้นแล้ว พวกเขาเข้าพักที่บ้านหญิงชรา บ้านไม้เก่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับและรูปเก่าๆ ของบรรพบุรุษติดตามผนัง ราตรีนี้เสียงแมลงร้องระงม แต่บรรยากาศกลับกดดันจนทุกคนไม่กล้านอนสนิท จนดึก เก่งกับต้น นักศึกษาสายลุย แอบกระซิบกันในมุมห้อง เฮ้ย มึงว่าลองไปดูวัดท้ายหมู่บ้านคืนนี้เลยไหมวะ ไหนๆก็มาแล้ว ไม่งั้นเสียเที่ยว เก่ง กูก็คิดเหมือนมึง พรุ่งนี้มีคนคอยเฝ้า แต่คืนนี้มืดๆแหละ มันคือโอกาสทอง เสียงพลอยดังแทรกขึ้นมาทันที พวกมึงสองคนคิดจะทำอะไร เก่งกับต้นสะดุ้ง พลอยนั่งกอดเข่าอยู่ข้างไฟตะเกียง ดวงตาจับจ้องไม่กระพริบ เออ ก็แค่อยากจะไปสำรวจเฉยๆ แค่แป๊บเดียว พรุ่งนี้เราจะได้คำถามต่อ ถามต่อยายว่าเรื่องเล่านี้คือยังไง แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงล่ะ ถ้าไม่มีอะไรไม่ดีขึ้นมาล่ะ จะกลัวอะไรวะ ก็ของพวกนี้มันเป็นตำนานไม่ใช่เหรอ สุดท้ายพวกเขาสี่คน ยกเว้นนัทที่ปฏิเสธไม่ไป แอบออกจากบ้านหญิงชรากลางดึก ไฟฉายส่องทางเป็นลำแคบๆ เสียงกิ่งไม้เสียดสีกับลมที่ทำให้ทุกคนขนหัวลุก ทางเดินไปวัดเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรกและซากเจดีย์เล็กๆ ที่พังทลาย เมื่อเดินเข้าไปใกล้โบสถ์เก่าทุกคนต่างเงียบโดยไม่ได้นัดหมาย โบสถ์นั้นทรุดโทรมหลังคาพังจนเห็นฝ้า แต่ประตูไม้หนายังตระหนัก ตั้งตระหง่านราวกับเฝ้ารอให้ใครสักคนเข้ามา เก่งได้พึมพำ โอ้โห ของจริงเลยว่ะ เขายกไฟฉายส่องไป เห็นรอยสลักแปลกๆ บนบานประตู เป็นลายเส้นโบราณที่ไม่มีใครอ่านออก พลอยขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาของเธอสั่นระริก กลับเถอะ กูว่าไม่ดีแล้ว แต่ต้นกลับเดินนำไปผลักประตู เสียงเอี๊ยดเข้าไปทันที ภายในโบสถ์เก่ามืดสลัว มีกลิ่นเหม็นไหม้คุอยู่ บนพื้นโบสถ์กลางมีวงกลมสลักเป็นรูปดาวพันกันเส้นลึกเหมือนเคยถูกขีดด้วยมีดจริงๆ รอบๆมีคราบดำคล้ายๆรอยเลือดเก่า ทันใดนั้นไฟฉายของเก่งก็กระพริบ แล้วส่องไปสะท้อนเห็นห่อผ้าสีแดงวางอยู่บนแท่นหิน ต้น ของจริงโว้ย ต้องใช่แน่ๆ เครื่องรางโบราณอะไรสักอย่าง เขาก้าวเข้าไปหยิบห่อผ้าโดยที่ไม่ลังเล พลอยตะโกน ต้น อย่าแตะนะมึง แต่สายเกินไป ต้นกางมือผายออก ให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน ตุ๊กตาไม้แกะสลักรูปผู้หญิง เก่าแก่ แตกร้าวเหมือนผ่านไฟมา สีดำไหม้ และที่ดวงตาถูกขูดจนเว้าโบ๋ ทันใดนั้น อากาศในโบสถ์เย็นวูบ เหมือนอยู่ในน้ำแข็ง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบหูทุกๆคน เสียงกระซิบหญิงสาว เอาคืนข้า ทุกคนชะงัก แขนขาแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรง ราวกับจะหลุดออกมา หลังจากที่ต้นหยิบห่อผ้าสีแดงออกมา อากาศในโบสถ์เหมือนกับจู่โจมพวกเขาพร้อมกัน เสียงกระซิบเบาๆ ดังวนรอบหูทุกคน เสียงหญิงสาวกระซิบ เอาคืน เอาคืนข้า พลอยถอยกู ลมหายใจหอบกระเส่า พลอย กูว่าเราควรคืนเดี๋ยวนี้ รีบเอาไปคืนก่อนที่มันจะตามมา แต่เก่งส่ายหน้า มือนั้นยังคงถือไฟฉาย ส่องเข้าไป เก่ง ไม่ต้องบันทึกอะไรไว้ก่อน สิ่งนี้สำคัญมากสำหรับงานวิจัยเรา ถ้าเราทิ้งไป มันก็เหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น ต้น เออ กูเห็นด้วย ไอ้เสียงกระซิบนั่นก็แค่ลมหลอกหู กูไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยจริงๆ ส่วนนัทที่ถูกทิ้งที่อยู่ด้านนอกบ้าน เห็นกลุ่มเพื่อนๆหายเข้าไปในโบสถ์ เขารีบตามเข้าไปหาทันที แต่พอเปิดประตูไป เสียงประตูเหมือนล็อกตัวเอง นัทตะโกน เฮ้ย ประตูติด ช่วยด้วย พลอยรีบหันไปมอง มือสั่นจับไฟฉายแน่น นัท มัน มันมาจากข้างนอก ไม่ต้องกลัว ขอให้ใจเย็นๆ หลังจากคืนที่ต้องเอาผ้าห่อไปคืน พวกนักศึกษาสามคนที่เหลือรู้สึกว่าความอึมครึมยังไม่จบลง พลอย เมื่อคืนเราทำให้มันสงบชั่วคราว แต่เรารู้สึกว่ามันยังตามเราอยู่ เก่งเห็นด้วย ตอนกลางคืนได้ยินเสียงฝีเท้า และเหมือนมีใครบางคนมองรอบๆบ้าน ต้น เออ กูเองก็เห็นเงาเคลื่อนไหว เหมือนมีผู้หญิงยืนอยู่กลางลานบ้านเรา พวกเขาสามคนจ้องหน้ากัน ใบหน้าซีดด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของนัทก็ดังแผ่วๆจากป่ารอบๆหมู่บ้าน นัทช่วยกูด้วย มันตามกู ทุกคนสะดุ้ง หญิงชราที่ยืนใกล้ๆ รีบจับแขนเก่ง มันเริ่มเอาไปแล้ว วิญญาณนั้นเลือกแล้วคนหนึ่ง มันจะไม่ปล่อยจนได้ เก่ง เราต้องช่วยนัท แต่ถ้าเราตามไปจะเป็นกับดักไหม หญิงชรา ไม่มีเวลาแล้ว ไปหรือไม่ มันก็จะเอาเขาอยู่ดี พวกเขารีบวิ่งเข้าไปในป่ารก เสียงลมพัดแรง ใบไม้กรอบแห้งที่ถูกเหยียบกรอบแกรบ เสียงฝีเท้าเบาๆ ค่อยๆ ดังใกล้ จนเก่งแทบได้ยินเสียงลมหายใจ ต้นกระซิบ เงียบๆหน่อย เงาสีขาวอยู่นั่นแถวนี้ พลอยสั่นร่างระริก กูไม่อยากเห็นหน้าอีกแล้ว ทันใดนั้น เสียงหัวเราะหญิงสาว ดังก้องรอบๆตัว เลือด เลือดของใครสักคน ต้องชดใช้ เก่งได้ยกไฟฉายส่องไปยังเงาสีขาว แต่กลับเห็นเพียงเงาโปร่งเคลื่อนไหวเร็วราวกับลอยไปตามอากาศ เก่ง นัด อยู่ไหน ตอบกู เสียงนั้นตอบมาเป็นคำรามแผ่วๆ กู กูอยู่ข้างหลัง ช่วยด้วย พลอยก้าวเข้าไปข้างหน้า แต่ก้าวเท้าไม่ออก ร่างเหมือนถูกแรงดึงรั้งไว้ ทันใดนั้นเก่งตะโกนให้ต้นยกไฟฉายสูงขึ้น เอ๊ะ มองเห็นแล้ว ร่างนัดอยู่ตรงนั้น พวกเขาเห็นร่างนัด ถูกเงาสีขาวโอบล้อมตัว ดวงตาขาวโพลน มันร้องกรีดสุดเสียง มือเกาะต้นไม้ พลอย วิ่งไปช่วยเขา เก่งพุ่งเข้าไป ปล่อยมือร่างนัดทันที แต่เหมือนมีแรงมองไม่เห็นและดึงกลับ ร่างของเขาสั่นสะท้าน หญิงสาวหัวเราะเยาะ เลือด เลือด นัด ถูกดึงเข้าไปในความมืด เสียงสุดท้ายออกมา เงานั้นกลับหายวับ ช่วยกู ไม่ได้ พวกที่เหลือสั่นระริก เก่ง กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ ว่ามันจริง แต่เราต้องทำพิธีแก้ ถ้าไม่ทุกคนจะตาย พลอย พิธีแก้ ยายพูดว่าอะไรบ้าง เราต้องทำอย่างไร หญิงชราพยักหน้าอย่างเศร้า ต้องมีเลือด เลือดแทนหญิงสาวที่ถูกบูชายัญ หากไม่มีเลือด มันก็จะไม่หยุด ต้น กูไม่อยากเชื่อ เราต้องมีใครสักคนที่ยอมสละชีวิต นี่เหรอ พลอย เอาเข้าใจ ไม่มีใครยอม เราจะรอดไหมเนี่ย เราต้องหาทาง หาพิธี ไม่งั้นจะไม่เหลือใครสักคน พวกเขารีบกลับบ้านหญิงชรา กลางทางเสียงลมและเสียงหัวเราะยังคงตามเหมือนมีใครอยู่รอบๆ หญิงสาวได้พูดว่า เลือด เลือดของใครสักคน ความหวาดกลัวครอบงำหัวใจทุกคน พวกเขาต้องตัดสินใจ จะทำพิธีทันที หรือรอจนถูกเลือกไปทีละคน หญิงชรา เวลาน้อยแล้ว ถ้าไม่รีบทำ คืนนี้อาจจะมีอีกคนที่ถูกเอาไป ทุกคนเงียบ รับรู้ถึงแรงกดดันและชะตากรรมที่เขากำลังจะเจอ ค่ำคืนกลับมาอีกครั้ง หมู่บ้านหนองบัวเต็มไปด้วยหมอกหนา เหมือนถูกกักขัง แสงจันทร์ส่องผ่านเมฆเป็นลำบางๆ พวกนักศึกษาอีกสามคนที่เหลือรู้สึกถึงแรงกดดัน พลอยพึมพำ คืนนี้เราต้องตัดสินใจแล้วนะ ถ้าไม่ทำพิธี เราอาจจะตายไปทีละคน เก่ง กูรู้ แต่เราต้องใจเย็นก่อน มันจะไม่ยอมง่ายๆ ต้น ใจเย็นอะไรวะ มันจะตามเราอยู่รอบๆแล้วนะ กูเห็นเงาสีขาวเคลื่อนไหวทุกมุม จากนั้นเสียงหัวเราะหญิงสาวดังแผ่วๆ ราวกับลอยมาจากทุกทิศทาง เลือด เลือดต้องชดใช้ พลอยสะดุ้งใบหน้าสั่นระริก เอาไงดี เราต้องเลือกใครสักคนสละเลือด เก่ง ไม่มีทาง เราไม่ยอมให้ใครตายง่ายๆ ต้น แต่ถ้าไม่ยอม มันก็เลือกเองนะเว้ย ทันใดนั้นเงาสีขาวโผล่มาจากกลางเถาวัลย์มุ่งตรงไปยังที่ต้น ต้นกรีดร้อง ช่วยกู ช่วยด้วย เก่งวิ่งเข้าไปคว้าตัวต้นไว้ แต่แรงดึงดูดรุนแรงจนแทบจะฉีกแขนของเขาออกจากร่าง พลอยพยายามช่วย แต่เงาสีขาวกระชากแรงราวกับกำลังเล่นสนุก พลอยตะโกน ปล่อยมือเขาเดี๋ยวนี้นะ เสียงหัวเราะของหญิงสาวยังดังรอบๆตัว หญิงสาวได้พูดต่อว่า เลือด เลือดของใครสักคน ต้นถูกดึงไปกลางลาน ต้นถูกดึงไปกลางลาน พลังลึกกลับดึงเขาขึ้นเหนือพื้น ร่างสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด เก่ง หยุด พอแล้ว กูไม่ยอมให้เพื่อนกูตาย พลอยได้กลั้นน้ำตา มือสั่นจับแขนเก่ง เราต้องยอม ถ้าไม่งั้นทุกคนตายหมด หญิงชราปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางความมืด มันต้องเลือกเลือดใครสักคนสละชีวิต มิฉะนั้นไม่มีใครรอดแน่คืนนี้ เก่ง ยาย ไม่มีใครยอมแน่ๆ เราต้องหาวิธีอื่น หญิงชรา ไม่มีวิธีอื่นแล้ว เอ็งปลุกมันแล้ว และมันต้องชดใช้ เสียงหัวเราะของหญิงสาวแผ่วๆ เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องชัดเจน ราวกับพลังวิญญาณรุนแรงขึ้น ต้น กู กูเจ็บ ช่วย ช่วยกูด้วย เก่งและพลอยร้องเรียกชื่อเพื่อน แต่ร่างต้นสั่นสะท้านแรงก่อนหายไปในความมืด พลอยตะโกน ไม่ ไม่ ไม่นะต้น เก่งได้พูดขึ้นว่า เราต้องทำพิธีแก้ เราต้องรีบ หญิงชราสอนขั้นตอนพิธีแก้ให้ชัดเจน เอาของต้องห้ามมาเตรียมไว้ วางบนแท่นหินกลางโบสถ์ จุดเทียนสวดมนต์ และต้องมีใครสักคนยอมสละเลือดแทนหญิงสาวที่ถูกบูชายัญ พลอย เลือดต้องเป็นของใครสักคนจริงๆใช่ไหมคะ หญิงชรา ใช่ เลือดมนุษย์ แต่ต้องเต็มใจ ถ้าไม่เต็มใจ วิญญาณนั้นจะไม่หยุด เก่งได้นั่งคิด เราจะมีใครเต็มใจเสียสละชีวิตล่ะ พลอยเงียบร้องไห้ แต่ยังไม่ยอมพูด ต้น เสียงจากความมืด กูไม่อยากไป ไม่อยาก แต่กู ทันใดนั้น เงาสีขาวล้อมรอบร่างเขาอีกครั้ง พลังวิญญาณดึงเขาเข้ามาวงกลมสลักบนพื้น เสียงหญิงสาว เลือด เลือด พลอยกรีดร้องพยายามเข้าไปช่วย แต่ถูกร่างบางอย่างดึงเธอกลับไป เก่งได้พูดว่า โอเค เราต้องยอม ใครสักคนต้องสละเลือด ถ้าไม่ เราทุกคนจะต้องจากไปจากที่นี่ หลังจากเหตุการณ์นั้นพวกเขาต้องเริ่มทำพิธี กลางโบสถ์เก่า มืดสลัว แท่นวางหินของต้องห้าม เทียนลุกโชนส่องแสงสีส้ม พลอยยืนถือมีดขูดเลือดจากนิ้วตัวเองตามคำชี้แนะของหญิงชรา เสียงลมและเสียงหัวเราะของหญิงสาวผสมกันเป็นช่วงทำนองที่น่ากลัว หญิงชรา รีบทำรีบสวด อย่าหยุดกลางทาง ทันใดนั้นเงาสีขาวหมุนวนรอบโบสถ์อย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องดังชัด หญิงสาวได้พูดว่า ยังไม่พอ ต้องเลือดอีก แต่เมื่อทำตามขั้นตอนครบ วิญญาณเริ่มช้าลง ร่างโปร่งของต้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง ใจหายราวกับผ่านการทรมาน ต้นได้พูดว่า กูโอเค แต่แค่เจ็บมาก ทุกคนได้ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ พลอยน้ำตาคลอ ขอบคุณที่ยังอยู่ หญิงชรามองทั้งสามคนด้วยสายตาที่เศร้า ครั้งนี้รอด แต่วิญญาณนั้นยังคงอยู่ มันจะเฝ้ามองพวกเอ็งตลอดไป จำไว้ว่าของต้องห้าม ไม่ควรปลุกมันอีก เก่งกับพลอยและต้น ยืนอยู่หน้าโบสถ์เก่าที่ทรุดโทรม แท่นหินกลางโบสถ์วางของต้องห้ามไว้อย่างเรียบร้อย หญิงชรานำเทียนและน้ำมนต์มาวางเรียงเป็นวงกลม คืนนี้พวกเอ็งต้องทำพิธีแก้ให้เสร็จ หากล้มเหลวไม่มีใครรอด พลอยได้พูดกับยายว่า เราจะสู้ไหวไหม มันโผล่มาทุกคืนแล้ว ต้น กูไม่แน่ใจ แต่ก็ต้องลอง หญิงชราสอนขั้นตอนอีกครั้งให้ชัดเจน เอาของต้องห้ามมาวางบนแท่น จุดเทียนล้อมวง วางเครื่องรางตามลำดับ สวดมนต์ให้ครบ แล้วต้องมีเลือดมนุษย์แทนผู้หญิงที่ถูกบูชายัญ หากไม่มี มันจะไม่หยุด เก่งพยักหน้า ลมหายใจหนักแต่มั่นใจ โอเค เราจะทำพิธีนั้นให้สำเร็จ พลอยเริ่มสวดมนต์ตามคำชี้แนะ มือสั่นขณะถือมีดจิ้มเลือดนิ้วตัวเองลงไปบนเครื่องราง พลอยกระซิบ ขอให้สำเร็จ อย่าให้เพื่อนเราต้องเจ็บอีก ทันใดนั้น เงาสีขาวปรากฏรอบโบสถ์ พลังวิญญาณหมุนเวียนรอบโบสถ์อีกครั้ง เสียงผู้หญิงหัวเราะ เลือด เลือดต้องชดใช้ด้วยเลือด ต้นและเก่งพยายามรั้งมือพลอย แต่แรงกลับพุ่งเข้ามาอีกรอบ พวกเขาต้องใช้แรงที่มีอยู่ต้านมันอีกครั้ง ความมืดในโบสถ์เหมือนกดร่างทุกคนให้หนัก เสียงลมพัดแรงจนเทียนแทบจะดับ เก่งได้ตะโกน อย่ายอมแพ้ ต้องสวดต่อ พลอยร้องไห้ กูทำเต็มที่แล้ว มันยังไม่หยุด ทันใดนั้นร่างโปร่งๆของหญิงสาวปรากฏตรงแท่นหิน ดวงตาขาวโพลนจ้องมาหาพวกเขา ยกมือขึ้นเหมือนจะฉีกทุกอย่างออก หญิงสาวได้พูดว่า ยังไม่พอ เลือดต้องชดใช้ เก่งยืนหยัดพูดออกมาอย่างมั่นใจ เราทำเต็มที่แล้ว เลือดแค่นี้ พลอยจิ้มเลือดนิ้วตัวเอง ลงบนเครื่องราง ตามขั้นตอนที่ยายชราบอก ทันใดนั้น แสงจากเทียนล้อมรอบสว่างขึ้น พลังวิญญาณเริ่มลดความรุนแรง ร่างโปร่งๆของหญิงสาว สั่นเหมือนถูกดึงกลับต้น โอเค มันช้าแล้ว สังเกตไหม เงามันลดลงแล้ว พลอย ใช่ เหมือนมันจะหายไปแล้ว แต่ทันใดนั้นเก่งสังเกตสิ่งที่ผิดปกติ เครื่องรางบางอันขยับราวกับมีแรงจากภายใน เก่งพึมพำ นี่มันไม่ใช่แค่พิธี มันมีอะไรมากกว่านี้ หญิงชรามองเก่งด้วยสายตาเศร้า เอ็งรู้แล้วหรือยัง ผู้สืบทอดสายเลือดครูหมอ คือตัวเอ็งเอง เก่งชะงักมือสั่น หมายความว่ากูต้องเป็นคนปลุกพิธีนี้ หญิงชราได้พูดขึ้นว่า ใช่ ทุกครั้งที่พิธีพิธีนี้ปลุก ผู้สืบทอดสายเลือด ต้องเป็นผู้กำเนิด ไม่ใช่คนอื่น นี่คือความจริงที่พวกเอ็งไม่เคยรู้ พลอยและต้นเงียบไป ความจริงที่ทำให้ทุกคนขนลุก แล้ว เรารอดจริงๆใช่ไหม หญิงชราพยักหน้าแต่เสียงเศร้า ใช่ ครั้งนี้เอ็งรอด แต่ครั้งหน้าไม่ง่ายแบบนี้แล้ว ทันใดนั้น แสงจันทร์ส่องลงมาเต็มโบสถ์ เงาสีขาว สลายไปด้วยความมืด ลมเย็นลดลง ร่างของพวกเขา นักศึกษา สั่นระริกแต่ยังมีชีวิต เก่งถอนหายใจ เรารอดจริงๆเหรอ พลอย น้ำตาได้คลอ ขอบคุณ ที่เรายังอยู่ หญิงชรามองทั้งสามด้วยสายตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยความหวัง จำไว้ว่าของต้องห้าม ไม่ควรปลุกอีก และถ้าพวกเอ็งไม่ระวัง วิญญาณนั้นจะกลับมาหาพวกเอ็งอีกครั้ง รุ่งเช้า หมู่บ้านหนองบัว กลับสู่ชีวิตปกติ ทั้งสามนักศึกษานั่งอยู่เงียบๆ พูดคุยกันเพียงลำพังเล็กน้อย พลอย กูจะจำคืนนี้ไปตลอดชีวิต ต้นได้พูดว่า กูด้วย กูไม่อยากยุ่งกับเรื่องแบบนี้อีกเลย เก่ง พวกเราต้องสัญญา จะไม่ไปปลุกมันอีก และต้องปกป้องเรื่องนี้ไม่ให้คนอื่นรู้ หญิงชรายืนมองพวกเขาพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าแต่มั่นคง จำไว้นะ สิ่งที่พวกเอ็งเจอ ไม่ใช่เรื่องเล่า มันคือความจริง และโลกนี้ยังมีสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรยุ่ง แสงอาทิตย์แรกของวันส่องเข้ามาผ่านหมอกบางๆ ทั้งสามคนยังนั่งนิ่งรับรู้ถึงความเหนื่อยล้าและความกลัว แต่ยังมีชีวิตอยู่ เสียงลมพัดเบาๆ เสียงหัวเราะแผ่วๆ ของหญิงสาวยังคงแว่วอยู่ในความคิด เป็นคำเตือนที่ไม่มีวันลืม
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ